แต่แต่แต่ ตักตึกตัก สวัสดี สวัสดีสวัสดี ตัดเข้าไปในฉากที่ เข้าไปกันแล้ว ตุ๊ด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 
หลงรักหลงรักสาวหน้าม้าเธอทำหน้าทำหน้าซิกมาโอ้เธอน่ารักเธอบ้าหมาป่าเดียวดายพี่พร้อมจะล่า ทักทายพี่ say hello ดูสติ๊กเกอร์ดื่มเอสโคล่าหนุ่ม Gen Y lifestyle alpha น้องๆเปิดใจพี่ได้ไหมล่ะเธอไม่เอาเธอไม่เอาเนิร์ดอย่างเงี้ยเธอไม่เอา เธอไม่เอาเธอไม่เอาริสแบบนี้หนูไม่เอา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 เบียวแบบพี่หนูไม่เอา หนูไม่เอาหนูไม่เอา Skibidi แบบนี้หนูไม่เอา
หลังจากที่ฟังเพลงมาแล้ว อ่ะ ไปแล้ว อืม เข้าไปในร้านค้าได้ไหม แต่ครั้งนี้มันเป็นฝนกดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องดูไป อืม เอ้ย ขอโทษตี ตีนมันลั่น โอ้ย คนเยอะจริง เฮ้ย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  เออ ไม่ตกเว้ย ไอ้คนอื่นมันชอบตก ผมไม่ตก เขียวหน้าม้า เฮ้ย ลืมไปไม่มีหน้าม้า ขว้างหน้า อ้าว แผ่นดินไหวบ่แม่นฝนกด <laughs> ปิวมาได้ไงวะเนี่ย เอ้ย เออ เออ อ่า เออ ไม่จริง ปิวเฉย เฮ้ย เออ เออ ไม่ได้แหลก แต่ยืนนิ่ง เออ ทำไงดี ทำไงดี เอ้ย เดินไปดูข้างบนดีกว่า แต่อย่างแรกเรามาทำสิ่งที่คิดว่าแบบ ดูแก้เครียดได้ไหม เออ ไม่ต้องดูก็ได้นะ มาดูมาตรานี้ดีกว่า เอ้ย ไปดูแก้เครียดกันก่อน
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้ โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรแซด โคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบภาพผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดน ไล่จะขมับลงตีนมันแล้ว ยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
My hump, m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 y lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana.
แล้วก็คลิปนี้
มึงมา มึงมา บวกกับกู อยากมึงต้องเจอตีนกู มา
พักพักอีกแล้วโอ้ยเนาะ ไหววะนะ อืมเฮ้ย ครั้งนี้ยังไงก็ต้องฝนกด เชื่อสิ ว่าไงขอรับ อารารา น้ำท่วม ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะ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 อ้าวเอ๊ะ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  เอ๊ะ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 โอ้โอ้เอ๊ะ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  อ้าวเอ๊ะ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 ปปปปะตะปิมปปปปะตะปิม อ้าวถูกซะด้วยปปปปะตะปิมอ้าวปปปปะตะปิม หวังว่าคงจะไม่ปิว ไปแอบใต้ต้นไม้ดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนมีคนอยู่ไหม โอ้ย บักอันนั้นนี่นา ฉันต้องยอมเสี่ยงตายเพื่อไปต้นไม้เฮ้ยเจ้ย เฮ้ยชุบเอ้ยเออเออเอ้ยไม่ตาย เออแอบใต้ต้นไม้ ดูคลิปแก้เขียด โอ้โห โอ้ย อยากให้ด่านต่อไปเป็นตึก roblox จัง อืม แล้ว ตอนไหนที่มันจะจบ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  ห้านาทีห้านาทีเออหกนาทีแล้ว หกนาทีสองวิโอเคหกนาทีสี่ เออ อืม เออทำไงดีนะอ้าวเสร็จแล้ว แค่นี้ เพื่ออะไรกันครับเนี่ย reset ตัวดีกว่า เพิ่มเพิ่มเลือด อ๋อ เพื่อเพิ่มเลือด นั่นแหละ อืม ว้าวว่า ด่านต่อไปคือตึก roblox เป็นตึกที่เขียนว่า roblox เฮ้ย เฮ้ย ใช่ซะด้วย สำนักงานใหญ่ เอ้า อ่านไม่ถูกแล้ว อันนี้น้ำท่วมหรือเปล่า เห็นตึกสูงๆแบบนั้น น้ำท่วม นวล พิษแน่นอน ก็ดูตัวคลิปไปตลอด ขอแค่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัย แต่มันอาจจะเป็นน้ำท่วม ใครจะไปรู้ เออเออ อืม น้ำท่วมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลาด อืม เมื่อกี้น้ำท่วม รู้สึกได้ นั่นไง น้ำท่วมไม่ขึ้นที่สูง รีบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจุยตึกตัก ตึก roblox ถ้าเป็นอย่างอื่นก็คงไม่ได้แล้ว อืม อืม ปีคุสเตริก ปีนบันไดดีไหม อืม เอาวะ ปีนบันได เฮ้ยปีนบันไดได้ ตึกตัก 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 เออ ขึ้นมาแล้ว เอ้ย คลิปก็จะจบแล้ว อืม ทำไงดีนะ เออเออเออ เฮ้ย ขี้โกง เฮ้ย ตายเลย ดูคลิปแก้เครียดก็ได้